ฮันแน่ใครเคยเป็นบ้าง เวลาจะเติมเกมแต่ละทีเนี่ยรอนานนานวันนี้เนี่ยผมมีร้านดีๆมาแนะนำนั่นก็คือร้าน ขั้นเทพเติมเกมราคาถูกต้องขั้นเทพ มีบริการเติมเกมออนไลน์ต่างๆ และที่สำคัญเนี่ยมีเติมเกม One Punch Man อีกด้วย ราคาเนี่ยก็โคตรถูกเติมก็เติมไวไวปลอดภัยเพียงแค่ใส่ UID และเลขเซิร์ฟเวอร์ไม่ถึง 1 นาทีเนี่ยก็รอรับของทางจดหมายได้เลยสำหรับใครที่อยากเติมนะครับลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยก็ไปจัดกันได้นะจ๊ะ
บอกก่อนร้านนี้เติมประจำ
โอเคผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกับผมเทพราเชนในเกม One Punch Man นะครับผมทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับ ID ของผมเติร์ฟ613 นั่นเองนะครับผมทุกคนวันนี้นะคลิปนี้อัดดึกหน่อยนะครับอาจจะลงพรุ่งนี้ตอนเย็นนะครับผมทุกคนวันนี้เนี่ยไม่มีอะไรมากเลยนะครับก็คือเราจะมาปลุกตื่นในทางด้านของเจ้าแบตประกายแสง SSR บวกนะครับ ซึ่งผมก็ต้องขอเกริ่นก่อนเลยนะครับว่าผมเนี่ยแลกตั๋วม่วงนะครับมาจากโบนัสเติมเงินนะครับ15ใบใช่ไหมแล้วผมก็มาเปิดทางด้านของเจ้า ตู้ตั๋วม่วงนะครับโดยผมได้เลือกหินแบตไปนะครับนี่นะสมหวังดังปรารถนาเลยนะครับผมทุกคนแล้วก็เปิดไปแค่2ใบมันก็ออกให้ผมนะครับผมโดนให้มันออกหน่อยเถอะนะเปิดไป60ใบไม่ได้เลยนะครับผมก็กดทีละใบก็แบบ ออกเลยนะแต่ตามจริงนะครับผมอยากได้ในทางด้านของหินปลุกตื่นฟินิกแมนนะ ถ้ามันมีร่างแรกด้วยเนี่ยผมน่าจะปลุกตื่นฟินิกแมนนะครับเพราะว่าอยากเล่นตายเกิดนะก็ไม่รู้เอามาเล่นทำไมนะครับก็ได้เป็นแบตมาก็ดีนะครับผมทุกคนมา ฟินิกแมนผมไม่มีร่างแรกด้วยแหละนะก็เลยไม่ได้ไอ้นี่นะครับก็เลยไม่ได้เลือกนะครับแต่ว่าถ้าเลือกก็ไม่ได้หรอกนะครับก็ทีมผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมพลังอยู่ที่2,069,224นะครับผมทุกคนประมาณนี้นะ สำหรับใครที่อยากจะฟาร์ม map LINE Rangers แต่ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทผมขอแนะนำ UgPhone แอปที่สามารถช่วยเพื่อนๆได้ฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้น แล้วก็สะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์มือถือเครื่องเดียวก็สามารถทำให้เพื่อนๆเปิดบอท auto ฟาร์มเกมทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้จะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม เกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่นะครับซึ่งเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อมไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองไฟ ซึ่งแอปพลิเคชัน UgPhone เนี่ยช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆเลยนะครับ ราคาเนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่วันละ10 บาท ก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับ ใครที่อยากดาวน์โหลด UgPhone นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ที่คำอธิบายใต้คลิป กดผ่านลิงก์นะครับ ซึ่งทุกคนเนี่ยจะได้รับโค้ดส่วนลด แล้วก็เพชรเนี่ยนะครับเพื่อไปใช้เป็นส่วนลดได้ฟรีๆเลยนะครับ UgPhone โหลดได้ทั้ง iOS และ Android นะครับ รออะไรล่ะ ดาวน์โหลดเลยสิครับ ก็ประมาณนี้กันเลยนะครับผมทุกคนอ่ะแบบ SR บวกมันก็ ถือว่า ตัวมันเนี่ยค่อนข้างนี่ไอ้ร่างเนี้ยร่างต่อเนี่ยมันไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ นะครับมันจะโหดก็ต่อเมื่อเอาไปปลดตั้งแต่ตรงนี้นะครับตรง ที่ร่าง UR มันจะมานะครับผมทุกคนตรงไหนเอ่ยตรงนี้นะครับนี่ร่าง AR บวกเอาแบตไป ยัดได้นะมันก็เพิ่ม โจมตีเพิ่มป้องกันเพิ่มเลือดเพิ่มความเร็วด้วยนะครับแล้วคือแบบประกายแสงเนี่ย UR เนี่ยต้องเล่นโจมตีความเร็วนะครับผมทุกคนแล้วก็ ผมคิดว่ามันจะทำช้าทำเร็วมันก็ มีค่าเท่ากันนะผมปลดมาเล่นก่อนก็ได้นะเพราะว่ามันก็พร้อมทำนะครับผมทุกคนอ่ะประมาณนี้กันดีกว่านะครับผมสำหรับเจ้าแบบประกายแสง
俺には普段から怪人駆除の依頼が殺到している。
SR บวกนะครับเดี๋ยวเรามาปลุกตื่นกันเลยนะ
俺には普段から怪人駆除の依頼が殺到している。
นี่นะ อันติมันก็แบบ
暇なお前と一緒にする。
โจมตีปกติเลยนะไม่ได้แรงไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะมันทำให้เพื่อนร่วมทีมแถวเดียวกันชำนาญเพิ่มความเร็ว ก็คือแบบเร่งความเร็ว ให้ตัวที่อยู่หลังแบตปะ มีปะแถวเดียวกันนะครับก็ แบต5ดาวเนี่ยมันก็ได้ตึงกว่านะมีคน5ดาวแล้วก็เป็นคือพี่ลิลินนะครับ อันนี้มันแค่ buff speed ให้ตัวเองนะครับผมโดนพักเด็กปลุกตื่นก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวามากนะ ก็ ลบลูกใบไป1จุดนะครับ <laughs> ประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตมาแลกตรงนี้กันดีกว่านะครับผมทุกคนก็คือผมสามารถแลกหินพัฒนาฮีโร่ได้ก้อนหนึ่งนะตอนนี้ผมมีหินอยู่2ก้อนนะก็แลกไปเลยนะ ไม่ต้องเสียดายนะครับ เพราะว่าเราก็เปิดไปหลายร้อยตัวม่วงแล้วนะแล้วก็มาแลกตรงนี้นะครับแล้วเราก็ อ่ะหินมีแค่นี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะ มาแล้วเราก็เลือกไปเลยครับกองหินพัฒนาเลือกเป็นหินฮีโร่ด้วยนะครับผมทุกคนเลือกไปเลยครับผมไม่ต้องเสียดายนะครับ ผมเนี่ย <laughs> สามารถปลุกตื่นคิงยูอาร์เออาร์ได้เลยนะแต่ไม่รู้มาทำไมนะครับ แล้วก็ผมสามารถปลุกตื่นโบลอสได้เลยนะขาดหินอีก2ก้อนนะหินเปียบาทนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมเก็บไว้ให้เป็นอีกแมนดีกว่านะครับผมทุกคนมาเดี๋ยวเรามาปั้นทางหน้าของเจ้าแบบประกายแต่งกันดีกว่านะครับผมทุกคนนี่นะ
俺には普段から怪人駆除の依頼が殺到している。
เปิดใช้4 ใบใช่ปะไปปลุกตื่นกันเลยฮะพลังเพิ่มมาช่องละ
暇なお前と一緒にする。
5,000 5,000 หรือเปล่าอ่ะ10,000แล้ว 15,000แล้ว อู้พลังเพิ่มมา 20,000 เลยนะก็คือแบบโคตรตึงเลยนะแล้วก็ปลุกตื่นเจ้าแบบ SSR บวกไปนะครับ ตัวนี้ผมก็ปลุกตื่นเป็นครั้งแรกนะครับเพราะว่าไม่เคยเล่นเจ้าแบบ SR บวกเลยนะครับนี่หล่อเท่ smart จัดอะนะครับผมทุกคนนี่ เราก็ได้มาแล้วนะเจ้าแบบ SSR บวก เราผมเนี่ยไม่มีของอะไรรีให้มันนะผมจะปั้นเท่าที่ปั้นได้ก่อนนะครับผมทุกคนแล้วก็ปั้นไปก่อนนะ ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นนะครับในยัดในตุ่นปึกผมก็เต็มแล้วนะครับ เอาเท่าที่ได้ก่อนละกันนะว่ามีของหรือเปล่าพรุ่งนี้ค่อยมาปั้นต่อนะเพราะวันนี้ก็ดึกมากแล้วนะเดี๋ยวแล้วก็รอเกมมันรีนะครับผมทุกคน โอเคนะครับก็ผมก็อัพได้ประมาณนี้แหละนะครับ
今日の目的。俺には普段から怪人駆除の依頼が殺到している。
มันไม่ได้ <laughs> คือมันแบบโคตรง่อยเลยนะสำหรับแบบปากกาแต่งของผมแต่ไม่เป็นไรนะเราไม่รีบนะครับผมนวลมาเดี๋ยวเราเอาทางด้านของเจ้าแบต
暇なお前と一緒にする。この世界の支配者になる。
เกวินก็พลังเยอะจัดๆเลยนะ หรือว่าเราจะเอาของทองใส่ให้มันดี
人間を超越した怪人として。
อ่ะช่างมันไปนะครับช่างมันไป นะเดี๋ยวจะเรียนนี้นะ เรียนนี้มาใส่ให้แบตนะครับเผื่อได้พลังเพิ่มขึ้นนะก็แทนเจ้าเกวินไปเลยนะครับผมทุกคนแล้วก็มันจะ buff speed ให้โกเคสแถวหลังใช่ปะ
俺には
เออ นะครับ ไม่เป็นไร นะเดี๋ยวดูแบตลิลินนะครับพี่ลินนะครับ5ดาวแล้วนะครับแล้วก็ของโจมตีความเร็วทุกชิ้นละบาไปเปล่าโอ้โหดูดีดูดีผลแม่นยำโอ้โหมาแล้วมาลองกับคุณใครก็ได้นะที่เปิดทีมหลักให้เรา ตีนะครับมีแต่คนปิดตัวทุกคน มาเดี๋ยวลองกับคุณมิชก็ได้นะครับว่าเราจะไหวหรือเปล่านะจากนี้แบตประกายแสงก็เปิดก่อนนะ แล้วมันก็จะ buff speed ให้ตัวที่ยืนอยู่หลังมันนะครับนี่นะ ปึ๊บ นี่นะก็ออกก่อนนะครับเพราะ buff speed นะครับแล้วก็จีนอสยิงขึ้นมาปกติเลยนะครับผมนวลแล้วก็ระเบิดไปแตกหมดเลยหรือเปล่าเรียบร้อยครับ อ่ะ สกายวอลเกอร์กระทิง LDK LDK ตึงจัดนะตึงทุกคนเลยนะ แต่ว่าปิดตัวทุกคนเลยอะนะนี่มีหน้ากากหวานครับเราได้ออกก่อนหรือเปล่าแต่โดนิกเขาได้ออกก่อนครับผมไม่เป็นไรมาจังหวะนี้โดนิกวางตึงออกมาที่โกแคปตึงของเราไม่ จิบจิบนะโกบอกจิบจิบแล้วก็ โจมตีขึ้นแต่งไหมครับนี่โคตรตึงเลยนะแล้วก็ buff speed ให้โกเคสตื่มาล้านต่อนะเจ็บๆเลยนะทุกคนแล้วก็ระเบิดกระดูกหักไปนะแล้วก็ จีนอตกระโดดยิงขึ้นมาเป็นล้าน damage ครับผมเจ้านี้โกยืนไหวหรือเปล่าไม่เหลือครับเรียบร้อยล้มไปหมดเลยนะครับโอเค นะครับก็ประมาณนี้แล้วครับสำหรับเจ้าแบบปากกาแต่งนะก็มาปั้นนิดๆหน่อยๆนะครับผมทุกคนเกวินเนี่ยมันก็เล่นได้อยู่นะ
俺には普段から怪人駆除の依頼が殺到し、
มันแบบ
人間を超越した。俺には普段から怪人駆除の依頼が殺到している。
stun ได้อยู่นะครับ แต่ว่าก็ อันนี้ปั้นมาเล่นเฉยๆนะ
暇なお前と一緒にする。
อ่ะมาปลดตัวแดดไว้เดือนหน้านะครับ ก็ประมาณนี้นะอ่ะคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับไปละ